คนที่จะมาเต้น Hip Hop World เป็นคนต่อไปได้แก่ ดิวค่ะ
It was a day like any other day. Why'd I have to walk that way?
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งความรู้สึกลึกซึ้งก็เกิดขึ้นมาโดยทันทีที่ข้างใน ฉันเหมือนวันเก่า เป็นวันที่เขาได้มาวันที่เขาเจอกับเธอใหม่ๆและไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานและเธอไม่เคยเลือนลางจากหัวใจ ยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆจนกอดเก็บซ่อนไว้ไม่ไหว เลยมีแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมความคิดถึงที่เก็บไว้ สบายดีไหมจะไปทางไหนเดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาว พยายามคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่ากลัวความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา
ดิว โอ้ยปากสั่นปากสั่นปากสั่นด้วย ไม่เป็นไร โอ้ย
โอ้ตาย
ตายดูเจ็บปวดมากอะเนาะเอกกี้เหมือนคุณเลยตอนโดนผู้ชายทิ้งเป็นอย่างนี้ เป็นงี้ไหมอะ
แม่ เราก็พอกันแหละกะละแม
ว้าย ใส่แล้ว อ่ะงั้นก็วิจารณ์เลยแล้วกัน
ดูโชว์เนี้ยขนลุกไปตลอดเลยอะ
ใช่ไหมเธอรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม
รู้สึกเหมือนกัน
โอ้
มันน่าจะเป็นโชว์ที่ perfect ที่สุดของดิวในทุกๆสัปดาห์คือโชว์นี้แหละ
ขอบคุณครับ
คือไม่รู้จะคำว่า top form คือคุณเหนือ top form ไปแล้วอะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ความแข็งแรงการยืดหยุ่นร่างกายทีมเวิร์กทั้งสองคนคือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอะ คือ teamwork perfect มากอะ
ขอบคุณครับ
อารมณ์ต่างๆมันได้หมดเลยไม่รู้จะติอะไรจริงๆคือต้องบอกว่า เกินเต็มร้อยอะพูดเลยอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูคะแนนเกินเต็มร้อยจะให้เต็ม10หรือเปล่า เดี๋ยวดู อ่ะคุณลิฟค่ะ
ผมว่าดีขึ้นทุกๆอาทิตย์นะฮะ มันด้วยอารมณ์ด้วยการสื่อสารด้วยท่าเต้นด้วยการซ้อมของพวกคุณ ผมว่า มันมีส่วนสำคัญมาก ถือว่าเป็นโชว์ที่พิเศษครับ แล้วก็เก่งมากๆทั้งคู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่เสือลายพาดกรเชิญค่ะ
ไม่ต้องแข่งแล้วมั้งพี่ว่า
อ๋อ อ้าว
คือมันชัดมากในเรื่องของคุณซ้อมหนักมากจนคุณไปกับเพลงมันพร้อมกับเพลงไปหมด moment ที่เป็นตัวเองมีความหวังก็ชัด moment ที่ไปอยู่กับผู้หญิงแล้วโดนผู้หญิงสลัดมาเจ็บมามันก็ชัดบวกกับการเต้นที่คุณ locking ทุกอย่าง1 2 3 4 5 6คือมันชัดหมดเลยอ่ะพี่ประทับใจอ่ะไม่รู้ดีพี่รู้สึกว่าเราเป็นมืออาชีพอะครับไม่ใช่สมัครเล่น
โอ้ยขอบคุณครับ
กรรมการดูประทับใจกับการเต้นของคุณมากทีเดียวมาดูกันว่าเขาให้คะแนนการเต้นของคุณเท่าไหร่ เอกกี้ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าดิวเนี่ยคุณเป็นคนมีของนะ ยิ่งอยู่มาในรอบลึกๆเนี่ยของคุณยิ่งแรง วันนี้พี่เอกกี้ให้10ครับ
10 คะแนนแรกเราได้เห็นแล้วในซีซั่นนี้เท่าที่ดิฉันจำได้นะ คนไหนเป็นแชมป์อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนแรกที่ได้10 คะแนนอ่ะ ไม่รู้นะ อ๋อเท่าที่เราจำได้นะคุณรัฐใช่ไหม คุณลิฟคะ10 คะแนนเข้าไปแล้วค่ะ คุณจะให้เท่าไหร่
คะแนนที่ให้วันนี้นะครับก็น่าจะ ให้แค่นี้ไปก่อน แล้วเผื่อว่าอาทิตย์หน้ากลัวจะไม่มีให้ 10 ครับ
หลอกล่อ
โอ้ย
หลอก
20แล้วดิว โอ้ยขนลุกขนลุก สุดท้ายจากหญิงรัฐาค่ะ
พี่เป็นคนมาตรฐานในชีวิตสูงมากอะน้อง ฉะนั้นห้ามทำให้ลดไปกว่านี้นะ10ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ค่ะ ดิวได้คะแนนการเต้น10 คะแนนเต็ม